สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราจะมากันใน topic ที่ว่าชะตาแห่งรักรักแท้จะมาจากราศีอะไร ใครก็ตามที่ผ่านมาเจอ random นี้นะคะ ถ้าคุณอยู่ในเกณฑ์ของชาวราศีกลุ่มธาตุน้ำเนอะราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ ลัคนามีน ลัคนาพิจิก ลัคนากรกฎ random นี้เป็น topic เป็นหัวข้อของโชคชะตาของคุณค่ะปรารถนาให้ผู้มาเจอได้สมพงษ์สัมพันธ์และได้ล่วงรู้ถึงราศีที่จะเป็นเกณฑ์ความรักให้กับคุณในอนาคตนะคะชะตาแห่งรักจะนำพาราศีอะไรมาให้กลุ่มชาวธาตุน้ำคะวันนี้ผู้ทำนายนะจะเป็นตัวแทนหยิบพลังงานของ random ก่อนนะคะเมื่อเราได้พลังงาน random แล้วเนาะเราจะมาเปิดชะตาดวงความรักของคุณกันวันนี้เลือกใช้ไพ่ของพลังงานแม่มดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า พลังงานของคุณพื้นดวงของคุณในเวลานี้พร้อมที่จะมีรัก ที่ชะตาแห่งรักจะประทานให้หรือยังเนาะอาจจะเป็นเรื่องของดวงชะตาของเราด้วยนะจ๊ะ และขออีกสักหนึ่งใบนะเป็นตัวแทนพลังงานของเขานะคะยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะจ๊ะยินดีต้อนรับค่ะฟังไว้นะคะเป็นกำลังใจดีๆเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประตูดวงพื้นดวงของคุณกันหน่อยนะชาวกลุ่มธาตุน้ำคุณได้ต้นไม้แห่งโลกนะคะต้นไม้แห่งธรรมชาติแล้วคุณก็ได้9เหรียญด้วย ดีใจด้วยนะคะชะตาแห่งรักค่ะไพ่ใบนี้เหมือนชะตาต้องกันแม้จะอยู่คนละทิศคนละทางนะ คุณจะได้เจอที่พักใจนะคะ9เหรียญเป็นคนที่ เขาเรียกว่าสมใจของคุณดีกว่า เหมือนชะตาแห่งรักได้ขีดเส้นให้คุณได้พบใครสักคนหนึ่งที่เขาคอยอยู่เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของคุณจริงๆรวมถึงพร้อมสร้างครอบครัวไปกับคุณเป็นพลังงานที่ดีค่ะเป็นต้นไม้แห่งโลกต้นไม้ที่จะอยู่เคียงคู่กับความรักของคุณตลอดไปคุณได้เจอคู่แท้แล้วนะคะดีใจด้วยนะ เมื่อคุณได้ซึมซับพลังงานคำพยากรณ์นี้แล้วนะจ๊ะคุณลองดูซิว่า คุณจะมองเห็นพลังงาน random นี้ไหมแต่เชื่อว่าใครที่มีเกณฑ์ผ่านมาเจอนะคะนั่นคือ random ของคุณแล้วแต่มาเช็คพลังงานเพิ่มเพื่อสร้างปาฏิหาริย์ให้กับตัวเราเองนะคะมาเมื่อผู้ทำนายหงายไพ่ Oracle ใบนี้นะคะให้คุณมองรอบตัวกับสิ่งที่ผู้ทำนายพูดนะ โอ้โห คุณได้ ประตูนะคะประตูที่ เขาเรียกว่าเป็นประตูแห่งความสุขเป็นประตูแห่งความรักเป็นการ healing and happiness นะคะถือว่าเป็นประตูคุณจะได้พบเจอรักแท้เนื้อคู่คู่แท้คู่สมพงษ์ค่ะคุณจะต้องเห็นพลังงานนะคะ ตัวเลข7ค่ะ ตัวเลข7คือตัวเลขพลังงานแรนดอมค่ะถ้าคุณมองเห็นเลข7นะตอนนี้กับเครื่องมือสื่อสารกับตัวเลขอะไรก็ตามที่โผล่มาเป็นเลข7ถือว่าโชคชะตาแห่งรักที่เชื่อมโยงคุณเรียบร้อยแล้วนะคะเลข7จะปรากฏแบบไหนบ้างนะ คนที่ติดตามผู้ทำนายจะรู้อยู่แล้วแต่ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมกับผู้ติดตามใหม่นะคะกับเพื่อนๆของเราที่เข้ามาใหม่นะเลข7นะคะจะเป็นพลังงานเช่นเครื่องมือสื่อสารของคุณตอนนี้มีเลข7ปรากฏหน้าจอณเวลานี้หรือไม่คุณต้องเห็นแบบฉับพลันทันทีนะคะแบบเงยไปเห็นมองไปเห็นนะคะหรือจำนวนแบตเตอรี่เครื่องมือสื่อสารที่วางอยู่ตรงหน้าคุณมีเลข7อะไรขึ้นมาบ้างพิมพ์บอกผู้ทำนายหน่อยนะหรือว่านาฬิกาของคุณเลขดิจิตอลหรือว่าเข็มสั้นเข็มยาวของคุณมีอยู่ในตำแหน่งเลข7หรือเปล่าคุณกำลังอ่านหนังสืออยู่ที่หน้า77มีเลข7หรือเปล่าคุณอาจจะเจอแรนดอมนี้แล้วคุณก็เป็นคนกดไลค์คนที่7หรือว่า คอมเมนต์คนที่700ก็ได้นะคะหรือว่าคุณมาเห็นแรนดอมนี้ผ่านไปแล้ว7วันหรือ7ชั่วโมงใดๆก็ตามก็จะมีเกณฑ์นี้เกิดขึ้นนะคะหรือคุณมาเจอแรนดอมนี้วันที่17ก็ได้นะคะคุณขับรถอยู่หรือเปล่านะมีเลข7ปรากฏอยู่หรือเปล่าหรือคุณเงยขึ้นไป นะคะ สัญญาณไฟจราจรนะคะรถที่อยู่ตรงหน้าป้ายทะเบียนรถนะคะถ้ามองไม่เห็นไม่ต้องก้มไปมองนะคะอันนี้คือไม่ใช่พลังงานแรนดอมนะ ไม่ใช่พลังงานของโชคชะตานะคะพลังงานของโชคชะตาต้องให้เห็นแบบตัวเป็นๆเห็นจัดๆนะหรือว่ารถกำลังวิ่งผ่านคุณไฟสัญญาณไฟแดงกระพริบอยู่หรือเปล่านะคะป้ายโฆษณาคุณซื้อของอยู่เงินที่คุณถืออยู่มีเลข7ไหมคุณเข้าคิวอยู่คิวที่คุณกำลังรอจะจ่ายสาธารณูปโภคเนี่ยอยู่ที่ คิวที่17หรือเปล่าเนี่ยค่ะหาหมออยู่ที่คิวที่77หรือเปล่าคุณต้องได้เห็นเลข7อยู่ตรงหน้าคุณลองมองรอบๆตัวเราแต่ไม่ต้องถึงขั้นทรมานในการมองต้องเพ่งอันนั้นไม่ใช่อันนี้เขาเรียกคุณขวนขวายเพราะคุณหันไปคุณจะเจอปาฏิหาริย์ของเลข7อยู่แล้วค่ะนะชาวธาตุน้ำค่ะเดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของเขากันบ้าง โอ้8เลยนะคะของเขาได้พลังงานของความกังของเขาไม่รู้เขาเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มีความคาดหวังในเรื่องของความรัก เขาอาจจะเป็นคนที่เจ็บช้ำน้ำใจด้านกับความรักมืดบอดกับความรักอาจจะโดนหักหลังมาหรือว่าอกหักหรือว่าเจ็บช้ำน้ำใจโดนหลอกโดนซ้อนอะไรมาเขาค่อนข้างเสียใจกับความสัมพันธ์แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเจอรักแท้นะคะและด้านมันเหมือนกับว่าพอได้มาเจอคุณมันกลายเป็นความรักที่ต่อยอดเป็นต้นไม้ที่เตรียมงอกเงยหรือว่างอกงามที่จะผลิดอกออกผลในอนาคตเดี๋ยวเราไปดูกันในบรรทัดที่2ค่ะ ไพ่กำลังจะเล่าเรื่องนะคะเรื่องราวดีๆนิมิตหมายที่ดีความสุขความสมหวังกับไพ่เล่าเรื่องอาจจะตรงกับคุณตลอดทั้งคลิปนะคะแต่บางทีก็ไม่ได้ ตรงทั้งหมดอาจจะแค่บางช่วงบางตอนเนาะบางคนก็เขาเรียกว่าไม่ได้ตรงเลยนะคะดังนั้นใช้วิจารณญาณสิ่งดีๆรับไว้อะไรไม่ใช่วางไว้ตรงนี้ถึงแม้แรนดอมนี้จะตรงมากมายแค่ไหนก็ตามนะคะแนะนำว่ามาดูดวงส่วนตัวเป็นสำคัญจะดีที่สุดนะเดี๋ยวผู้ทำนายขอใช้ ID Line นะคะของผู้ทำนายอยู่ที่หน้าปก YouTube กับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้นะคะกับคำอธิบายใต้คลิปนี้จะมี ID Line อยู่นะ มาเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะอย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวชี้วัดดวงตัวเองนะคะนี่เป็นการอ่านดวงรวมนะคะเดี๋ยวผู้ทำนายวางอีกสักใบเราจะมาเฉลยในเรื่องของราศีโชคชะตาแห่งรักที่จะนำพามาให้กับคุณแล้วนะคะ เดี๋ยวผู้ทำนายจะเขียนให้นะคะ โอเค ดวงเกณฑ์นะคะในคำพยากรณ์ในแรนดอมนี้นะคะชะตาแห่งรักนะคะที่จะนำพาความรักมาให้กับคุณนะคะมีเกณฑ์ว่าเป็นคนราศีเมถุนนะคะราศีตุลนะคะแล้วก็ราศีกุมนะและอีก3พลังงานราศีนะคะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎนะคะจะเป็น6ราศีที่มีเกณฑ์เข้ามาเป็นโชคชะตาแห่งรักให้กับคุณนะคะถ้าคุณรู้ราศีแล้วเดี๋ยวลองไปฟังนักษัตรดูนะคะตรงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตรงราศีหรือตรงนักษัตรก็ได้นะคะพลังงานนักษัตรเขาเป็นคนที่เกิดในปีฉลูปีมะโรงปีมะแมปีจอและปีมะเสงกับมะเมียค่ะนี่คือพลังงานของเขานะคะตรง2อย่างเลยเนี่ยถือว่าค่อนข้างชัดเจนนะคะขอไปเชื่อมโยงเลขฐานดวงของเขานะคะที่เป็นตัวเลขที่ชี้ชัดเป็นตัวเขามากขึ้นนะคะมีพลังงานของเลข8ค่ะมีพลังงานของ เดี๋ยวนะมีพลังงานของในตำแหน่งของ เลข7แล้วก็มีพลังงานในตำแหน่งของเลข9ค่ะตัวเลขที่เกี่ยวกับเขาจะมีเลข8เลข7แล้วก็เลข9นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวพันเกิดวันที่8วันที่7วันที่9ก็ได้หรือเขาอาจจะเป็นคนที่อายุที่เข้าหาคุณน่ะอายุของเขาเนี่ยอาจจะมีตัวเลข8ตัวเลข7หรือตัวเลข9นะคะพศเกิดคู่สุดท้ายปีเกิดแบบคริสต์ปีเกิดแบบไทยคู่สุดท้ายนะคะอาจจะมีตัวเลข8ตัวเลข7และตัวเลข9ค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับคำว่าวันเสาร์มีความสัมพันธ์กับพุธกลางวันพุธกลางคืนด้วยมีความสัมพันธ์กับเดือนเดือนที่เป็นเดือนสำคัญของเขานะคะอาจจะเป็นเดือนกรกฎาคมนะคะกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยาค่ะนี่คือเดือนสำคัญของเขานะ ทีนี้ถ้าถามว่าในพลังงานนี้นะ เขาเลข8เลข7เลข9สามารถเป็นได้หมดว่าคุณเห็นเขาคุณเห็นตัวเลขคุณนึกถึงเขาคุณเห็นเขาคุณเห็นตัวเลขนั้นเช่นทะเบียนรถ3ตัวหลังเบอร์มือถือ3ตัวหลังบัตรประชาชนพาสปอร์ตนะคะเลขที่บ้านเลขที่ที่พักอาศัยชั้นที่เขาทำงานเสื้อกีฬาแม้กระทั่งชื่อลายของเขาอาจจะมีตัวเลขเหล่านี้ปรากฏอยู่ก็ได้นี่คือพลังงานที่มีความชัดเจนนะคะคือเลข8เลข7แล้วก็เลข9ทีนี้ลองมาเชื่อมโยงในคำพยากรณ์ชะตาแห่งรักกันบ้างเนาะ ต้องบอกแบบนี้นะคะชะตาแห่งรักครั้งนี้เนี่ยคือ1คุณมีแรงปรารถนาอยากจะมีความรักคุณยังมองว่าโลกใบนี้ยังมีคุณรอว่าเขาจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาให้ชีวิตกับคุณจริงๆแล้วคุณกลับเป็นที่พักใจคุณเป็นต้นไม้แห่งโลกเนอะคุณเป็นเวอร์ทีนั่นหมายความว่าตัวคุณอ่ะ มีพลังงานที่ดีที่พร้อมที่จะอบอุ้มให้กำลังใจคนและคนคนนั้นน่ะเขาโซซัดโซเซมาจริงๆนะคะใจเขาเจ็บใจเขาช้ำมาแล้วเขามาเจอคุณน่ะมันเป็นที่พักใจให้กับเขาก่อให้เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเป็นประตูแห่งความรักเป็นประตูแห่งการฮีลใจเลยแหละนะคะสร้างพลังชีวิตให้กับเขามากๆนะ เขาเป็นคนที่ผิดหวังในรักอาจจะอยู่ในตำแหน่งของพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้หรือผิดหวังในรักเพิ่งเลิกกับรักมาและเขาเป็นคนที่ถูกหลอกเป็นคนที่หมดศรัทธาในรักแต่เมื่อมาเจอคุณแล้วทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนเขาได้คุณสามารถเปลี่ยนได้ด้วยพลังงานที่ดีนะคะเขาเป็นเกณฑ์ที่คุณกับเขาเนี่ยถามว่าเป็นพลังงานที่เป็นคนคุ้นเคยหรือเปล่า คุณกับเขาไม่ใช่คนคุ้นเคยนะคะแต่มีเหตุการณ์ให้เจอกันมาจากการเดินทาง การเดินทางการไปสัมมนานอกสถานที่การไปประชุมนอกสถานที่การติดต่องานนอกสถานที่การทำอะไรที่แตกต่างจากเส้นทางที่คุณใช้ชีวิตอยู่แบบจำเจทุกๆวันมันไม่ใช่เส้นทางนั้นมันจะเป็นเส้นทางที่แตกต่างออกไปคุณอาจจะไปท่องเที่ยวแบ็คแพ็คคนเดียวคุณอาจจะเข้าไปศูนย์หนังสืออ่านหนังสือเพียงลำพังแล้วได้เจอเขาก็ได้หรือคุณอาจจะไปท่องเที่ยวแล้วอาจจะหลงทางเจอเขาก็ได้มันมาจากการเดินทางการพูดคุย เขาเป็นคนแปลกหน้าให้กับคุณคนหนึ่งซึ่งเส้นทางความรักเนี่ยมันมาจากการเดินทางทีนี้ถามว่าการเดินทางนอกจากการเดินทางบนโลกมนุษย์ปกติเนี่ยเรียกว่านั่งเรือนั่งเครื่องบินนั่งรถนั่งเรืออะไรก็ตามแต่ด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้คุณมีเกณฑ์ที่ชะตาแห่งรักจะนำพาในด้านออนไลน์ด้วยการออนไลน์ก็คือการให้กำลังใจกันนี่แหละค่ะนะคะก็เป็นพอให้กำลังใจแล้วมันก็จะมีเกณฑ์ในการนัดเจอกันเพื่อพูดคุยเพราะว่าเราคุยกันแล้วรู้สึกอบอุ่นเหลือเกินเดี๋ยวถ้าคุณเจอใครตามราศีนักษัตรตัวเลขที่เกี่ยวพันเนี่ยนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะถ้าคุณเจอแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอบอุ่นคุณคุยกับเขาอบอุ่นเขาก็บอกว่าคุยกับเธอแล้วผมอบอุ่นคือไอ้คำว่าอบอุ่นอ่ะมันต่างจากคำว่าชอบคุยนะแต่มันคุยเรารู้สึกมีความสุขมันอบอุ่นไปหมดนะคะ ความรู้สึกนี้จะเกิดขึ้นนะและทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเรียงตัวแล้วก็ถักทอร้อยเรียงให้มันเหมือนกับว่าช่วงเวลามันผ่านไปอย่าง จากเส้นทางที่เราต่างที่มาเนี่ยมันจะทำให้แนบชิดกันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะและมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางแสดงว่าปัญหาของการเดินทางมันอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวพันเขามีดวงเดินทางคุณก็มีดวงเดินทางแต่ว่าเวลาอาจจะเหลื่อมหรือว่าอาจจะอยู่ไกลกันเกินไปภาระหน้าที่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะพลังงานนี้นะคะยังคงเป็นการรอคอยการพูดคุยแบบเรียนรู้นะคะแต่เป็นการเรียนรู้ที่เรารู้สึกสบายใจและอบอุ่นนะเป็นความรักที่ต้องอาศัยความไว้วางใจเพราะเราจะอยู่คนละทิศคนละทางนะคะคุณจะเป็น Six of Cups นะคะคือพลังงานของคุณเนี่ยจะโอนอ่อนผ่อนปรนนะคะจะไม่ตึงเกินไปแล้วก็จะไม่จุกจิกในขณะที่เขาเนี่ยจะเป็นฝ่ายรู้สึกอยากจะมาหาคุณอยู่ตลอดเวลาเลยมีพลังงานของการขับเคลื่อนที่อยากจะมาหาคุณมากมายเลยนะคะทีนี้เราไปต่อกันที่ ความชัดเจนว่าตัวของเขานั้นนะคะ นอกจากความรู้สึกที่เราจะคุยกันครั้งแรกเรารู้สึกถูกชะตาแล้วนะพอได้คุยสักพักรู้สึกอบอุ่นนะรู้สึกอบอุ่นรู้สึกสบายใจอย่างเงี้ยสุขใจอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกว่ารักใช่หรือไม่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะอย่างนี้เขาเรียกว่ารักใช่หรือไม่ ในตำแหน่งควีนดาบโอ้โห มันเรียกว่ารักจนคุณรู้สึกห้ามใจตัวเองไม่ได้ทั้งๆที่คุณแกร่งมากพอนะ คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกพิเศษกับคนคนนี้มากๆและคุณก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมจะต้องรู้สึกพิเศษกับคนคนนี้ทั้งๆที่พยายามจะห้ามตัวเองไม่ให้รักเขาเร็วเกินไปจะค่อยเป็นค่อยไปแต่เราก็ไม่สามารถทำได้ไม่สามารถฝืนความรู้สึกได้เราก็เลยแบบค่อนข้างสับสนและย้อนแย้งในตัวเองนะคะเป็นความรู้สึกที่คุณ บอกไม่ถูกนะคะ คุณ 50-50 กับตัวเองว่าจะเอายังไงกับตัวเองเนาะแต่สุดท้ายคุณก็แพ้ทางความรู้สึกนะคะ แพ้ทางเขาแพ้ทางความรู้สึกแล้วก็มันเหมือนกับว่าเรากำลังคุยเรื่องอนาคตโดยไม่รู้ตัว มันเป็นพลังงานที่ดีค่ะทีนี้ถ้าถามว่าความอบอุ่นที่เกิดขึ้นนี้เป็น lucky เขาเรียกว่า lucky love หรือเปล่านะคะเป็นความรักที่โชคดีสำหรับคุณหรือเปล่าถ้าคุณดูไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นประตูที่เปิดออกเพื่อรับสิ่งใหม่ๆรับความสุขรับความอบอุ่นใหม่ๆจริงๆนะคะและไพ่พลังงานนี้คุณจะได้ เขาเรียกว่าเยียวยาหัวใจซึ่งกันและกันนะคะเกณฑ์ที่มาบอกแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่า เขาเห็นเราความรู้สึกของเขาแวบแรกเขารู้สึกอย่างไรบางทีพลังงานนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วในตอนนี้นะคะในบางดวงชะตาบางดวงก็อาจจะกำลังเกิดขึ้นในอนาคตเดี๋ยวจะบอกวันเวลาให้นะ การที่เขาเดินทางโอ้โหเขาก็หม่นหมองด้านความรักเขาไม่คิดว่าเขาจะต้องเจอความรักเนาะ สุดท้ายคุณเป็นคนที่ช่วยเขาจริงๆนะ คุณเป็นคนที่ปลอบประโลมเขาจริงๆนะ มันทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยจากที่ไม่เคยไม่คิดว่ามันจะมีใครรักเขาจริงอะเขารู้สึกพิเศษกับคุณมากๆเอาเป็นว่าเขารู้สึกดีต่อใจ บางทีคุณอาจจะเจอใครสักคนที่หน้าบาร์เบียร์หน้าบาร์แล้วก็นั่งกำลังท้อชีวิตคุณอาจจะเป็นคนที่ก้าวเข้าไปพูดคุยให้กำลังใจแล้วมันอาจจะเป็นปาฏิหาริย์ว่าคุณกำลังคุยกับเนื้อคู่ของคุณในอนาคตก็ได้คือมันสามารถเกิดได้ทุกที่มันมาจากการเดินทางของคุณที่มันไม่ปนมันไม่ใช่เวลาปกติที่เราจะต้องทำ หรือว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะต้องเช้าไปทำงานเย็นกลับแบบนั้นนะคะเป็นความรักที่ดีเขาเจอปุ๊บเขารู้สึกดีกับคุณเขามองคุณเป็นคนจิตใจดีเลยล่ะค่ะเป็น Queen of Cup เลยมองคุณเป็นคนที่จิตใจดีตั้งแต่แวบแรกที่เห็นอาจจะมีการพูดคุยแล้วเขารู้สึกถึงน้ำเสียงของคุณที่มีความอบอุ่นแล้วก็มีความ จริงจังจริงใจแล้วมีความเอื้อเฟื้อในคำแนะนำทุกคำนะคะเขารู้สึกได้ ขอดูต่ออีกสัก2ใบนะ เวลาที่เขาคุยกับคุณน่ะเขาไม่อยากจะให้เวลานี้มันหมดเลยเขาไม่อยากจากคุณเลยนะคะเขารู้สึกว่าเขาเกิดความรู้สึกดีๆพิเศษบอกไม่ได้บอกกับตัวเองไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมจะต้องรู้สึกพิเศษกับคุณคือเขารู้สึกแล้วจนไม่อยากจะสูญเสียเวลาไม่อยากเดินออกจากร้านไม่อยากยุติการสนทนากับคุณไม่อยาก คือเขาจะต้องยังไงถ้ารู้ว่าถ้าเขาไม่ขอไลน์คุณเนี่ยเขาจะต้องไม่ได้ติดต่อคุณอีกแน่ หรือว่าไม่ได้ขอการติดต่อนะเขาจะต้องสิ้นสุดแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาจะต้องขอการติดต่อเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักค่ะเป็นไพ่เด็กถ้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คพลังงานต่อไปนะคะคุณล่ะถ้าคุณเจอเขาในครั้งแรกคุณจะรู้สึกอย่างไรนะ คุณรู้สึกว่าเขามีความทุกข์ก็อย่างที่บอกเหมือนเขาเป็นพลังงานแบบนี้คุณรู้สึกว่าเขามีความทุกข์ต้องการใครสักคนหนึ่งที่ เข้ามาปลอบโยนแล้วคุณก็เป็นคนนั้นจริงๆเนี่ยตอนถามความรู้สึกเขาตัวเขาเป็นพลังงานเนี่ยเหมือนเขาทุกข์เขาเศร้าหมองแล้วคุณเข้ามาปลอบประโลมอ่ะแล้วพอถามถึงตัวคุณอ่ะคุณเข้าไปช่วยเขาจริงๆ อาจจะช่วยแบบไหนก็ตามหรือให้คำแนะนำหรือให้ความรู้สึกที่ดีนะคะมันเหมือนเป็นพลังงานที่ดีค่ะคุณไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรกับเขาในแว็บแรกที่เห็นกันหรอกมีแต่เขาเนี่ยเป็นฝ่ายขอติดต่อคุณซะมากกว่าคุณค่อนข้างเฉยๆนะคะแต่คุณก็ให้นะคุณก็เหมือนว่ามองเป็นมิตรภาพนะคะและพอการติดต่อการพูดคุยกันน่ะมันจะมีเรื่องของเส้นทางการ คุยกันต่อมาเจอกันใหม่เกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะคะไพ่พลังงานเดวิลเกิดขึ้นค่ะคุณไม่รู้ตัวหรอกว่าคุณรักเขารู้สึกพิเศษกับเขาจนวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมคิดถึงหนักมากนะคะแล้วคุณถึงจะรู้ตัวว่าคุณมีเขาอยู่ในหัวใจ คุณไม่ได้เริ่มต้นจากคำว่าตกหลุมรักเขาแต่เขาอ่ะเป็นฝ่ายที่เข้าหาคุณและการพูดคุยกันนะคะเป็นสี่ไม้เท้ามันคุยกันรู้เรื่องไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยพอคุยกันบ่อยๆเข้าเนี่ยมันจะกลายเป็นเดวิลกิเลสตัณหาราคะและคุณก็จะยอมรับเลยว่าฉันรักเขาเข้าแล้วโอเคเป็นพลังงานที่สวยงามจริงๆนะคะต่อมาค่ะ เราไปเช็คกันหน่อยนะว่า ถ้า ความสัมพันธ์ของเราถ้าได้คบกันจะเป็นอย่างไรเนาะเอาให้จบรู้เขารู้เราแล้วรู้ใจเราแล้วก็มารู้พลังงานว่าถ้าเราได้ตัดสินใจคบกันเป็นความรักความสัมพันธ์จริงๆมันจะเป็นอย่างไรนะคะพลังงานความรักของเราจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่เมจิเชียนนะคะเป็นพลังงานที่ถือว่าเป็นการนับหนึ่งค่ะการเริ่มต้นความสุข การเข้าไปแชร์ริ่งความรู้สึกซึ่งกันและกันเขาชอบอะไรเราชอบอะไรมันเป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นในพลังงานนี้อย่างบอกไม่ถูกเลยนะคะเป็นเรื่องตื่นเต้นที่กำลังจะเกิดขึ้นนะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีค่ะอ่ะไปต่อนะ คุณไม่รู้หรอกว่าความรักจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่คุณรู้สึกได้อย่างเดียวว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่ความรักครั้งนี้มันต้องเรียนรู้มันยังเป็นเหมือนพลังงานของการควบคุมและ control ถ้าในภาพจะสังเกตว่าเด็กคนหนึ่งกำลังเล่นว่าวเนาะ มันคือการควบคุมและ control ความรู้สึกเหตุการณ์การแก้ปัญหาในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเพื่อให้เหมือนเกมกีฬาชนิดหนึ่งแบบว่าเราจะต้องวางแผนยังไงเพื่อให้เราประสบความสำเร็จนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวเหล่านี้นะมันก็จะเป็นเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าไพ่ใบว่ายังไงต่อไปนะคะวงล้อแห่งโชคชะตาค่ะ ถ้าคุณได้รักกันมันจะเกิดการเรียนรู้ทั้งคุณและเขาและมันเกิดการเขาชอบอะไรคุณชอบอะไรเกิดการปรับตัวตรงกลาง เกิดการเรียนรู้เราจะต้องไม่ตึงเกินไปจนสายป่านขาดเนาะ และเราก็จะต้องไม่ให้หย่อนเกินไปจนว่าวตัวเนี้ยตกลงพื้นมันคือการควบคุมและ balance ของกันและกันจากแหล่งเขาเรียกว่าถูกเลี้ยงดูต่างกันความชอบต่างกันแต่เราจะมาใช้เวลาอยู่ด้วยกันตรงพลังงานนี้เราจะยืนเขาเรียกว่าเราจะเจอกันแบบทางสายกลางถือว่าเป็นความรักที่ดีที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นนะคะเพราะอะไรนะคะโชคชะตาจึงนำพาให้เราต้องมาเจอแรนดอมนี้เนาะเพราะอะไรนะ เพราะว่าถึงเวลาของคุณค่ะอาจจะเป็นแรงอธิษฐานอาจจะเป็นโชคชะตาอาจจะเป็นเรื่องราวความรู้สึกดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นความสุขความสมหวังแรงอธิษฐานของคุณจึงนำพาให้คุณได้เจอความรักความสัมพันธ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะโชคชะตาเนาะใบที่2ค่ะมันเป็นพลังงานของการเรียนรู้การได้เจอใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเหมือนบริหารความรักเข้ามามีส่วนช่วยทำให้ความรักของคุณเนี่ยดูครบถ้วนกระบวนความมากยิ่งขึ้นเนาะไพ่พลังงานต่อมาคือKing of Cup คุณก็น่าจะได้เขาละค่ะ ไม่ว่าเขาหรือเธอ ไม่ว่าจะเป็นรักชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงคุณจะได้คนที่เป็นคู่แท้ ตามพลังงานของธาตุตามพลังงานของธรรมชาติแล้วก็เป็นพลังงานของโชคชะตาและ ดวงของคุณยินดีด้วยนะคะกับความรักครั้งนี้นะ เป็นที่พักใจให้กันและกันความรักนี้สมหวังไปในทิศทางที่ดีค่ะใครก็ตามที่มาเจอแรนดอมนี้ปรารถนาให้จูนติดปรารถนาให้เขาเข้ามาแล้วและปรารถนาให้เขาจะเข้ามาในอนาคตส่วนใครที่ ยังไม่เจอคาดผู้ทำนายมองว่าจะอยู่ราวๆนะคะ6เดือน4เดือนถึง6เดือนอาจจะมีเกณฑ์ในความสัมพันธ์ที่วกวนแล้วแวะเวียนกันเข้ามาแบบนี้ก็ลองลุ้นดูนะคะแม้ว่าแรนดอมนี้จะผ่านไปนานแค่ไหนผ่านไปหลายปีจะดูเหมือนแรนดอมเก่าแต่ถ้าคุณมาเจอในครั้งแรกคำตอบเนี่ยจะเป็นเวลาปัจจุบันเสมอไม่มีคำว่าหมดปีไม่ขังไม่เกี่ยวนะคะไม่มันเหนือกาลเวลามันเป็นแรนดอมที่คุณบังเอิญมาเจอนะคะก็ให้นับเดือนที่คุณมาเจอเนี่ยไม่ต้องนับเดือนหน้าของเดือนต่อไปเป็นนับหนึ่งแล้วลองนับไปประมาณ4เดือนถึง6เดือน อาจจะลุ้นอยู่ในช่วงเวลานี้ค่ะเพราะว่ามันเด็ดที่เลข ของพลังงานว่าอาจจะเป็นจังหวะเดือนที่4ก็ได้ที่คุณอาจจะเจอหรือบางทีคุณอาจจะเจอจากนี้ไปใน4วันอย่างเร็วสุดช้าสุดก็ไม่เกิน6เดือนเป็นพลังงานเป็นพลังใจให้นะคะกดติดตามผู้ทำนายเอาไว้ด้วยเพราะเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวพลังงานที่จะเข้ามาเกี่ยวพันเราจะใช้ไพ่ที่เป็นไพ่ สายเวทขึ้นมากขึ้นนะคะเพื่อดึงพลังงานที่เกี่ยวกับเรื่องของธาตุ เขาเรียกว่าธาตุราศีได้แจ่มชัดขึ้นฝากกดติดตามไปด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนใครสะดวกกดปุ่ม Super Thanks เป็นการสนับสนุนช่องกดได้เลยหรือใครอยากแชร์แบบใจแลกใจแชร์เป็นการเปิดประตูดวงแชร์เป็นผู้ให้แชร์เป็นค่าครูขอบคุณมากๆปรารถนาให้ผู้ให้ทุกคนนะคะมีความสุขค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ